ตรงนู่นน่ะบ่อนที่นิวเก็บอ่ะเอาขวดแบบเนี้ย
ขวดแบบนี้เอามาสองลูกก็ได้ถ้ามีมาสองลูกก็ได้
ไปเอามา แล้วค่อยมาปาดเอาข้างล่าง
อืม
ไอเนี่ย
เอาน้ำเย็น
ต้องนวดแป้ง มันไม่ต้องตีเหมือน
อืม
มันไม่ต้องเตรียม
ตีตี เนี่ยเดี๋ยวลงเครื่องแต่ว่าต้องให้ยีสต์น้ำตาลอะไรพวกนี้มันนั่นกันก่อนไง
มันลงนี่มันเข้ากันเลยนะครับ
คือ เข้าใจแต่บางทีอะไรอ่ะมันเป็นก้อนเข้าใจไหมเดี๋ยวพอเราลงน้ำลงอะไรไปแล้วมันจะเป็นก้อนไง คือซาลาเปามันจะต่างกับขนมปังนิดนึง ใช่ไหมเพราะขนมปังเนี่ยเขาต้องนั่นนานจนกว่ามันจะขึ้นไง ลงเครื่องเลย ลงเครื่อง
แล้วใส่เครื่องเลยใช่ไหม
อันนี้แป้งอาซี
ใส่เครื่องเลยใส่เครื่องเลย
แค่เนี้ย ใส่ยีสต์น้ำตาล
นะ
ว่าเราผ้ามาเช็ดเครื่องแล้ว
เอาผืนนั้นผืนนู้นผืนนู้นผืนนู้น
อืม
เออ
เอ๊ะนี่กระดาษไม่มีฝา
อะไรนะ
เอาฝา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี้ปิดเอาก็ได้ เดี๋ยวเอานั้นปิดเอา
เราดูขวดน้ำ
อันนี้ แค่เนี้ยสามตัวนะ
ฝาขนาดไหนฝาไหมคะ
ปาดก็ได้
เนี่ยอันนั้นไม่ได้อันที่ปาดไปแล้ว
มันไม่ได้เพราะอะไรนะ
ไม่ใช่
อันนี้ฝาแล้วไหมคะ
อันนั้นอันแรกอันเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่มันเราไม่ต้องการสกปรก
อ๋อ
เออพวกนี้มันไม่ได้เลยนะมัน
อันนี้ไง อ๋อนี่
เรื่อง
ฝาขนาดไหนคะ
ปาดให้เรานั่นแหละขนาดนั้นก็ได้ เพราะเดี๋ยวเวลาเราเอาน้ำใส่เราชั่งมันได้ เตรียมไว้เลย ระหว่างรอเตรียมแป้งชุดที่สอง800อันนี้ป่ะ
ค่ะ800
เนี่ย800รวมไอ้นี่ยัง
ไอ้นี่เท่าไหร่อ้วน
อันนี้ไง800อันนี้ละ800
800วางไว้เลยในชุดที่สอง ไปเอาน้ำตาล
น้ำตาลใส่
ก็ถุงเมื่อกี้ใส่ถุงน้ำตาลใส่ถุงมา
เนี่ย
น้ำตาลใส่ถุงมาเยอะไหมคะ
เอาน้ำตาลมาครึ่งกิโล
ไปล้างล้างขวด
ครึ่งโล
รอบแล้ว
กะว่าครึ่งโล
น้ำตาลครึ่งโลผงฟู4ช้อนโต๊ะเอาผงฟูกับเกลือรวมเลย
ผงฟูอ่ะ
นี่ผงฟูให้ใช้ตัวนี้
อันนี้ด้วย
2 ขวดเลยใช่ไหมครับ
ฮะ
2 ขวดเลย
เออ เขย่าเขย่าน้ำหน่อยเขย่าเขย่าน้ำ
อ้วนจำถุงผงฟู ไปหา ถ้วย ถ้วยพี่ลองเอามาถ้วยหนึ่งไป
มีซาซิกกลม
ไอ้นั่นไปไหนอะไอ้พลาสติกใสๆเอามาสักอันหนึ่งอะมีไหม
ถ้วยฟูเอ้ยถ้วยตวงใส่อีกใส่อีก
ครึ่งโลอะไปชั่งให้ได้ครึ่งโล
ผงฟูกับอะไร จุดนี้ โอ้ผงฟู
นี่ก็ได้ดีกว่า
บัก
ตัวนี้ไม่ได้ใช้อะไรให้ตอนนี้
บัก
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า อ่ะ
เบกกิ้ง
เอา
ผงฟูไงผง
เบกกิ้งอะไรนะ
ผงฟูเท่าไหร่คะ
ซอฟ
4 ช้อนโต๊ะ
สัก
เบกกิ้ง
ต้องปาดถ้าตัวนี้ต้องปาด
เอาอะไรบ้างเนี่ย ตัวนี้แป้งอะไร
แป้ง800
คืออย่างนี้ อันนี้เห็นไหมอันนี้คือแป้งส่วนที่หนึ่ง
เนี่ย ขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวลงนี่เลย แป้งส่วนที่หนึ่งกับแป้งนี่คือเตรียมนี่คือแป้งส่วนที่สอง ครึ่งโลได้ไหมช่างยัง น้ำตาลมันควรจะละเอียดนะรู้สึกว่ามันจะหยาบไปออกเป็นก้อน
อ๋อ
เพราะว่า เราตีนานเหมือนขนมปังไม่ได้ไง
มันต้องใช้น้ำตาล
เออค่อนข้างละเอียดไงมันจะค่อนข้างจะหยาบ พอหยาบเราจะต้องตีนานนี่พอตีนานเกินไปจะขึ้นลูกเสร็จอะดูนี่ครึ่งโลนะ
สามอ้วนดูครึ่งโลไหม
เกิน
เกินครับครึ่งโลมัน500
เออ
สี่ช้อนโต๊ะ
ผมฟู
เนี่ยน้ำตาลเป็นก้อนไม่ดีเลย
ผงฟูสี่ช้อนโต๊ะแล้วเกลือเท่าไหร่คะ
เกลือ4 ช้อนชา เอาไปชั่งดูถุงไหน500
เกลือสี่ช้อนชาค่ะ
ดูนะเดี๋ยว มีเกลือไหม เอาเกลือ2 ช้อนชา
เกือบสองช้อน
ใส่ลงนี้เกลือ2 ช้อนชาอันนี้4 ช้อนโต๊ะนะ
ค่ะ ปาด
อย่ากดห้ามหนูกดเลยนะเพราะเกลือมันเค็มมาก
ปาดไหมคะ ต้องปาดไหมคะ
ปาดใช่ คือขาดได้ห้ามเกินเกลือ มันชื้นมันชื้น
เกือบสองช้อนชา
ขาดได้ห้ามเกินเลย
สอง
เออแล้วเค็ม
อ่ะอันไหนครึ่งโล
เนยขาว200อ่ะ
แค่นี้
อันนี้เหลือใช่ไหมแป้งนี่ก็เหลือใช่ไหมเดี๋ยวได้ออกมาใช้ก่อน
แล้วก็
เนยขาว200 กรัม
เอาถุงไปใส่เลย
อยู่ให้ได้500ได้ยังน้ำเย็นไปเอาน้ำเย็นใส่มา
โอ้
น้ำเย็นอยู่ในตู้เย็นอ่ะ
น้ำเย็นอยู่ ในตู้เย็น
เออ
ช่องฟรีซน่ะ
ชั้นบนอ่ะที่เพิ่งแช่ไว้
ให้มันเย็นเย็น
อ้าวอ้าวครึ่งโลนี่จะได้ไหม
เกินแล้ว
อ๋อ
นั่นนะ พอ
เป๊ะ ครับ
เกินอะไรมันแค่นี้
ขนมปังหรืออะไรพวกเค้กอะไรเนี่ยอาจจะหยวนได้นิดหน่อยในสัดส่วนที่มันเกินนะแต่ซาลาเปาของมันข้อเสียคือว่ามันมีส่วนผสมต่างๆน้อยมากเพราะฉะนั้นเรื่องการตวงอ่ะต้องแม่น อย่างเกลือเนี่ย เกลือเขาเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะ มันจะเค็ม
มันต้องใช้เกลือไอโอดีนไหมคะ
ถูกไม่จำเป็นต้องไอโอดีนก็ได้คือเกลือแบบ
เออ เล็ก
เกลือที่เขาเรียกเกลือฝรั่งอ่ะให้ใช้รสทิพย์ดีที่สุด มันจะได้ละลายเร็วๆเพราะว่ามันตีได้ไม่นานไงพวก นี้ มันจะละลายช้าอ่ะชั่งให้ได้800
ครับผม ทั้งอีก800
น้ำอ่ะชั่งให้ได้800ถ้าเกินเอากระบอกอีกอันออก
เราก็บอกอีกอันหนึ่งตวงมานี่
นั่นน่ะ โอ้
เกินเราเลย
เห็นนะครับ
เออ น้ำเนี่ย
เอาแทนที่จะเอากระบอกมาทั่งก่อน โอ้ไป พอได้
38
800
838
เอา800เลย กดเอานี่ เกิน นั่น
อ่ะมาใครเดินเครื่องไปเดินเครื่องเลย ใครเป็นคนเดินเครื่อง
เบอร์หนึ่งเหรอคะ
เออเบอร์หนึ่งก่อน คือน้ำเนี่ย เราค่อยๆใส่ไม่จำเป็นต้องไปใส่ทีเดียวหมดเพราะมันอยู่ที่แป้ง ความชื้นของแป้งบางทีในแป้งเนี่ยมันมีน้ำเยอะมันอากาศมันชื้น
ค่ะ
มันดูดน้ำเยอะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่น้ำลงไปเยอะแป้งแฉะแก้ยาก
แต่ น้ำ
ค่อยๆหยอดเลย
ค่อยๆหยอด
เอา เอาไปสักครึ่งหนึ่งก่อนเลยเอาไปสักครึ่ง
ตีช้าเหรอ
ไม่เอาตอนนี้ก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเอาลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกครึ่งหนึ่ง อ่ะทีนี้เร่งได้แล้วไม่ฟุ้งแล้ว พอก่อนเหลือไว้หน่อยเหลือไว้หน่อย เพิ่มความเร็ว
ได้แค่นี้ค่ะ
เยอะได้แค่นี้
เหรอเอาได้แค่นี้เหรอ
ค่ะตัวนี้ได้แค่สองความเร็ว
โอ้ แล้วเครื่องที่บ้านมันเร็วกว่านี้
พอก่อนด้วย
เอาไม้พายมาช่วยมันจะได้เกาะมันจะได้เกาะตัวเร็วๆจะได้เกาะตัวเร็วๆ
ขอพายหน่อย
อ่ะพอก่อนนะพอก่อน ตี2 โลนี่เหมือนนิดเดียวเลยอ่ะ
ใช่ เครื่องนี้มันใช้ได้ประมาณครึ่งกระสอบ เครื่องนี้ตีได้ประมาณ8 โล10 โล
พอก่อนพอก่อนนี่นะพอก่อนเพราะดูแล้วท่าทางมันจะนิ่มแล้วล่ะ
เยอะนิดหนึ่ง
อืมคือไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะน้ำเราดูที่เนื้อแป้ง คือแป้งเนี่ยพอมันแฉะแล้วเวลาจับจีบเนี่ยมันจะจับยากจับไม่สวยด้วยเพราะฉะนั้นแป้งก็จะต้องให้แห้งพอดี ที่บ้านเป็นเครื่องสองแขนมันจะเร็วมาก
อ๋อมันจะกวักใส่กันใช่ไหมครับ
เออมันจะเร็วมากเลย
ได้
มันจะเร็ว
อันนี้มันจะไปแล้ว
นี่เราตีเยอะไม่ได้เพราะไส้มันมีมาแค่นั้นถ้ามานั่งเตรียมไส้ด้วยวันนี้ไม่เสร็จแน่เลย
เครื่องนี้ก็
อ่ะต้อนเลยต้อนเข้าไปหาช่วยเขาหน่อย
แรงน้อย
ต้อนเข้าทางนี้ต้องต้อนเข้าทางนี้ ต้อนเข้าทางนี้ พอเครื่องมันดูดเข้าข้างนี้ นะพอแล้วน้ำไม่ต้องใส่เลยนะ ตัวนี้เกือบแสนนะ เพราะของพี่ตัวนั้นยัง35,000
เป็นก็ดึงแป้ง
อืม
มันใช้เวลานานประมาณ
แป้งน้อยเครื่องนี้ใช้นาน
ใช่ อันนู้นตี15 นาที ไอตัวที่เป็นไอ้นั่นนะจะคือเขา
ครับ
เนยขาวตัวแล้วใช่ไหมที่แม่ทา
เนยขาวเท่าไหร่คะ
เนยขาวที่บอก200ป่ะ
เนยขาว200เอาถุงไปใส่หนาเนยขาวที่เราใช้ทาพิมพ์อ่ะ
ไม่ค่อยมีขาย
เปรี้ยว ไม่ต้องใช้ทาบ่อยๆถ้านั้นๆต้องให้ป้าซื้อมาใหม่
เนยขาวเขาใช้อย่างของโอลิมปิกอะไรพวกนั้นปะ
ส่วนใหญ่เป็นพวกใบไม้
ไม่รู้
เอาอะไรใส่ปะ
ถุง นี่ถุง
ไม่ดีเลย ใบไม้เหรอ เมื่อกี้ไม่รู้ไม่งั้นให้ซื้อมาสักถุง เด็กไปซื้อเป็นไหม ซื้อเป็นไหม
เคยบอกว่าเนยขาว
เนยขาวโอลิมปิกดีกว่า
ร้านเอ็กเซลอะ
นี่หนูไม่เอาลูกไปเอาเนยขาวโอลิมปิกดีกว่า เพราะตัวนี้มันเป็นอีกเกรดนึงเลยไง เอาตังค์นี้ไปซื้อก่อน
มันไม่เอาคุณเจ็บ
เอกร้าน Excel อะ Excel ตรงข้ามกับ อะไรวะ
รู้จักไหม
ตรงข้ามกับธนาคารอะไรวะ
อ้วนมันไม่รู้จักหรอก
เออมึงไม่หัดไปซื้อรถร้านตรงข้ามแล้วใครจะไปซื้อทีนี้
ไปซื้อให้มันก่อนไปแล้วค่อยวันหลังค่อยให้มันพาไป
อ่ะซื้อมาสองถุงจะได้ไม่เสียเที่ยว
มันมีเป็นโล
ไม่เป็นถุงถุงละโล โอลิมปิกครีมสีขาว
ร้านนี้ก็มี
อ๋อเป็นเนย
เนยขาวเออเนยขาวแต่ว่ามันจะยี่ห้อโอลิมปิก
ครีม ไปหาไป
เนยขาวโอลิมปิก ในขนมกุ้ยช่ายมันก็จะใช้เครื่องแบบนี้เนี่ยแป้งเนี่ย
ใช้ไข่ไหมคะ
ไข่ไม่ใช้เลย
ไอ้นี่จะไม่ใช้ไข่ละ
ไม่ใช้ไข่เลย ไม่ใช้ไข่ไม่ใช้นมผง หลักๆคือ ยีสต์ต้องใช้ยีสต์จืดนะ ยีสต์จืดเพราะน้ำตาลมันไม่ถึง5%ใช้ยีสต์จืด และผงฟูสำหรับทำซาลาเปาดีที่สุดคือกูเมด
กูเมด
กูเมดเป็นหัวคนป่า
มองไม่เห็น
หัวคนป่า
ถุงนึงมันประมาณเท่าไหร่คะ
เออร้อยไม่น่าจะเกิน104